ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา ประเทศอิตาลี ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 12 อูดิเนเซ่พ่ายโบโลญญ่า 0-3 กายารีเสมอเจนัว 3-3 ฟิออเรนติน่าเสมอ Juventus 1-1 นาโปลีชนะ Atalanta 3-1 เฮลัสเวโรนาพ่ายปาร์ม่า 1-2 เครโมเนเซ่พ่ายโรม่า 1-3 ลาซิโอชนะเลชเช่ 2-0 อินเตอร์มิลานพ่ายเอซีมิลาน 0-1 โตริโน่พ่ายโคโม่ 1-5 ซาสซูโอโลเสมอปีซ่า SC 2-2 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา ประเทศอิตาลี นัดที่ 12 จ่าฝูงเป็นของโรม่ามี 27 คะแนน ที่ 2 เป็นเอซีมิลานมี 25 คะแนน ที่ 3 เป็นนาโปลีมี 25 คะแนน และที่ 4 เป็นอินเตอร์มี 24 คะแนน ดาวซัลโวนัดที่ 11 ฮาคานซันฮาโนกลู อินเตอร์มิลาน 5 ประตู ริคาโด ออซอรินี โบโลญญ่า 5 ประตู คริสเตียน พูลิซิส เอซีมิลาน 5 ประตู เอนจิบอนนี อินเตอร์มิลาน 4 ประตู ราฟาเอล เลอา เอซีมิลาน 4 ประตู ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา ประเทศอิตาลี ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 13 คืนวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน ตี 2:45 นาที โคโม่พบซาสซูโอโล คืนวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 3 ทุ่มตรง ปาร์ม่าพบอูดิเนเซ่ เจนัวพบเฮลัสเวโรนา เที่ยงคืน Juventus พบกายารีกันโช ตี 2:45 นาที เอซีมิลานพบลาซิโอ วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 6 โมงครึ่ง เลสเช่พบโตริโน 3 ทุ่มตรง ปีซ่า SC พบอินเตอร์มิลาน เที่ยงคืน Atalanta พบฟิออเรนติน่า คืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน ตี 2:45 นาที ASRoma พบนาโปลี คืนวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม ตี 2:45 นาที โบโลญญ่าพบเครโมเนเซ่ ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ